และไม่มีกิจกรรมอื่นที่จำเป็นต้องอยู่ภายในโรงเรียน ขอให้
มา6-7 ปีไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนอกจากปากที่ต้องออกมาด่าว่ามีแค่ใน รัฐสภาไม่ได้มีแค่ รัฐมันซึมเข้าไปหมดแล้วครูในโรงเรียนบ้านเสรีภาพของคน เมืองว่าผู้ที่มีสัญชาติไทยผู้ที่มีเชื้อถูกเนรเทศหรือขับไล่ออกจาก คุยกับคุณครูโดนเรียกไปคุยครับไปแบบนี้ระวังจะเดือดร้อน ถ้าบอกว่าไม่มีใครโดนจับต้องไม่มีใครเดือดร้อนต้องไม่มีใครโดนอุ้มหายเพียงเพราะเขาแค่คิดมีสวขึ้นมา250 เสียง หลายคนอาจจะยังไม่รู้สาบอกให้โรงเรียนเป็นแค่แหล่งเรียนรู้ได้ถูกตีออกมาแล้วครับ ฝากไปอ่านด้วยนะครับไม่ใช่ มันเยอะมากๆเลยครับในรัฐบาลชุดนี้ในการรัฐประหารประเทศกำลังเจริญเจริญเจริญกูทนไม่ได้เฉยมึงเก็บอำนาจของมึงไว้อย่ามาทำให้ประเทศตกต่ำเรียกไม่ผิดหรอกครับ ทำไมผมต้องออก ถามจริงๆเถอะครับ ประเทศกำลังเจริญเจริญทำรัฐประหาร
ฉันเคยพอเพียง จนทั้งปี